โอเค
พี่เปิดกี่สาขาเนี่ย
ที่เดียวค่ะ
ผมมีที่เดียว
เจี๊ยบยังไม่ฝึกใครเลยเนี่ย ไรผมนะ ยังไม่มีใครทำได้โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักไรผมนะปิดตรงช่วงนี้ตัวยูด้านหลัง แล้วก็ตรงขวัญนะคะ ตรงขวัญก็ไล่ไปตามขวัญจริงเลยค่ะ แบบนี้เลยวนไปตามขวัญจริงเสร็จแล้วก็ด้านบนนะคะที่มีความผมบางหายไปหมดเลยค่ะ อันนี้คือดีมากๆจะมีเงาแสงนิดหน่อยนะคะ ซึ่งช่างเจี๊ยบ ช่วงขาวๆตรงนี้ค่ะหลายๆจุดร้านช่างเจี๊ยบจะมีแสงลงทุกทางเลยเนาะเพราะว่าเราต้องใช้ไฟเยอะนะคะในระหว่างการทำก็อันนี้ดูจากตรงนี้ก็คือทุกคนดูใกล้ๆนะช่างเจี๊ยบทำงานละเอียดนะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่ปกปิดนะจะดูเหมือนผมอ่อนขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะผสมกับผมจริงที่มีอยู่คือดีมากๆแล้วก็มาดูตรงขวัญว่าสวยขนาดไหนนะทุกคนลองดู เนี่ยค่ะช่างเจี๊ยบสักไปแบบ แน่นเนียนละเอียดอย่างนี้เลยนะคะไม่ต้องห่วงว่าจะแบบออกมาแบบ ไม่สวยดูผมไม่หนาหรือว่ารีวิวหลอกไม่ต้องกลัวนะคะอันนี้รีวิวหลังทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะเห็นความแดงนิดหน่อยนะคะเห็นเป็นระบมแดงๆเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหายแดงนะคะแล้วก็ สีดำชัดขึ้นมาเลยนะคะ3วันนะคะงดสระผมแล้วก็หลังจากนั้นใช้ชีวิตปกตินะคะ1เดือนนะคะถึงสามารถโกกสีผมได้นี่ช่างเจี๊ยบห้ามเกา10วันหลังจากที่ได้สระผมนะคะวันที่3ห้ามเกาศีรษะ10วันนะคะโอเคสวยมากๆเลยค่ะดูเหมือนมีผมอ่อนจริงๆเลยนะคะดูสิคะ นี่ช่างเจี๊ยบไปดู แบบใกล้ๆเลยนะทุกคน โอเคขอบคุณมากค่ะ